ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ที่เคยกอดเศร้าก่อนแล้ว เอินอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอินสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห่งเจ้าบ้าเงินหนาหน้าตาก็รอบานหลังท้อบางกายใจน้องมาแค่บ้าปากคือเงินเขาบ่อยมันกันเลย เงินได้บ่หนาหน้าตาบ่พลาดบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีหยังให้รอใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกมีหลังเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนสวัสดิ์แจ้งคิดแล้วจังแม่นแสลงใจ แซมดีมีแห้งแซมแดงมีเฮียลืมไอ้ใดเด็กคือสวรรค์สั้นใดเดินไอแดเดือยามเธอมีแห้งคืนฮอนไอเดเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนฮอนแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าก่อนแล้ว เอินไอเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว ออ้ายเบาๆแน่เด้อพยาเธอมีแหง เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆแน่เด้อพยาเธอมีแหง คนอยากมีแห้งอยู่ใส่คนอยากมีแห้งน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โตเกียวมิวสิคพยาบาลฟินแลนด์สวัสดีครับ ได้ที่กันละบอดี เอาเห็นหน้าข่อยบ่ละขึ้นหน้าเมื่อถึงเมื่อดีคนเห็นหน้าข่อยบ่ สวัสดีครับจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีทุกท่านที่อยู่หน้าเวทีพร้อมพี่น้องทางไลฟ์สดที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่นะครับผมมอยก็กินเลยด้วยนะครับมอยก็กินเลยสุขุสุขคนน้ำเด้ออาจจะบอกบ่ทองบ่ของปานใด ไม่อย่างอ่ะคุณแม่นี่อย่างมาให้ผมอะไรเนี่ย ขอบพระคุณครับอะไรฮะ ไม่ใช่ของเมาเหรอฮะ ของอร่อยใช่ไหมฮะขอบพระคุณนะครับของอร่อยป้า มากอร่อยตัวนี้มากอร่อยของเสียบของนัวนะครับผมด้านหลังใช้แบบด้านหลังเมาไปครับด้านหลังมา ป้าป่านเมาไปพุทธป้าป่าทั้งหลายเมาไปนะฮะเมาไปครับ ที่ป้าเอาขออนุญาตมากหมุนสักวันเรื่องอีกเรื่องเนาะ ครับผม ยังก็คุณพี่คุณแม่ให้เอิญคุณพี่หรือคุณแม่เนี่ย เออคุณแม่เนาะ เอาลังมาให้ก่อน ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับผม ป้า บ้านฮักพยาบาลฟินแลนด์ไทยผสมฟินแลนด์ตัวนี้ก็จะไหน ขอบพระคุณครับมา ถ้าได้แล้วบอกลูกเอา ยิ้มฟานเห็นบ่เห็นหน้าข่อยบ่หน้าข่อยม่วงมาดิ ป้าคิดฮอดหลายดีใจหลายครับพี่น้องมาอยากบ้านเกิดเมียนอกเจ้าของ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับผมขอบพระคุณหลายๆสุขุสุขคน เติมได้ในตัวมากแต่ว่าอยู่ประเทศฟินแลนด์นี่ล่ะโจดมากลายเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยังก่อนครับบอสก้ามีมือนี่มืออื่นขึ้นบินตีซี่แล้วมาเนี่ยครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณหลายๆครับป้า ครับผมขอบพระคุณครับ ป้าชอบเงิน มันถอดออกมันสิขาดป่ะเนี่ยว่าขาดมันป่ะเนี่ยเทปเนี่ย ไฟขาดเนี่ยไฟโทรหาน้ำจูกันเจ้าเงินไปดิ แม่นบ่ครับผมโอ้ขอบพระคุณมากมายครับผมขอบพระคุณมากมายสวัสดีครับสวัสดีป้านิดป้าปานด้วยนะครับโอ้ย โดนปีนี้ศาสตร์นอ7 ปี 8 ปีเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อุตส่าห์ขางานแล้วงานแม่กำลังใจลูกกำลังใจหลานเอาขอเรียนมากเอาพี่ย่าเอาไฟเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีป้าปานโอ้เป็นจังไงเนี่ยนี่สมัยดีขึ้นรอเนาะสวยเหมือนเดิม ใส่มือนี่ผู้ใดเกิดมือนี่แน่ผู้ใดเกิดมือนี่แน่มีมันเกิดว่าผู้ใดเกิดย้อนหลังย้อนหรือมีบอ แล้วจะได้ลองที่เดียว มีบอใส่เค้กคือเขาอยู่ใส่แผ่วว่าแผ่วว่าเป่าไอ้คนเด้อ12 มีนาทีอันนี้เดี๋ยวเดียวไหน11 มีนาพี่ผู้ใดเกิดอีกบอสิได้สวดที่เดียวโอ้ยสิได้ร้องเพลงที่เดียว <laughs> เกิดเป็นบอ ขอบพระคุณครับว่ามีความเงินไทยก่อนอยู่นี่เกิน ถ้าได้เห็นกองว่าอยู่ป่าหามบอกผู้ใดบ้านนอกมือนี่ได้เห็นกองว่าอยู่ป่าหามแน่นอนแม่บอกกองว่าอยู่ชักน้อยลีลาได้เห็นแน่นอนนะครับผมอาเราขออนุญาตวันนี้ใครเกิดวันนี้ขออนุญาตร้องเพลงให้กับเจ้าของวันเกิดด้วยท่านบอเค้กเขา เอาว่าท่านบอ ถ้าบอท่านสิร้องเพลงสาขาที่หนึ่งเด้อเอาคุณพี่เอาเพลงไหนคุณพี่มาเดียว เอาทั้งสี่เขาสีมาลองเพลงนะผู้ใดที่เกิดเดือนนี้นะครับผมลองใช้กันเด้อผู้ใดเกิดเกิดพอกันเด้อนะครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ฝาโยนออนแน่ เด้อขอให้มีความสุขเด้อ คนท่านแรกคุณมาลาโกเป็นบอมาลาโกเป็นบอ ทุเรียนตั้งเนี่ยผู้เอาตาปากกากูเร็ว เฮตีเฮตีพอถึงมึง อันเตสิทุเรียนตั้งเนี่ยผู้เอาตา อีฮานาคากู
มันแปลว่าจังไหน
เพิ่นมานั่นละเพิ่นมาเอามาเสียเงินในห้องนั่นละ
อ๋อ
มึงมูจะกูว่า
เออมักมัก
เอาไปเถอะตอนเด็กเด้อ โอ้ อาเข้ามาซึ่งเลยขอบคุณครับ สายหลักอีกคนมีสายหลักผู้ดีน้ำเด้อขอมีความสวยหลายนะครับผมแอดมินหลักแอดมินใหญ่บ้านข้างหน้าพอยบอฟินป้าปานด้วยนะ Happy birthday กันนำเด้อไปมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้ออะไรอันเด้อกับหักกันแท้เงินให้เราหลับปาเอ้ยห้องกระไดหน้าที่การงานเปลี่ยนไปศูนย์กินเบียร์บ้าง โอ้ยเบียร์ที่แน่เสียตัวอย่างเนาะเนี่ยเอาสิครับวันนี้ตัวจ้าป้าตุ้มมาในผู้อยากเต้นอย่างงามแล้วนะครับผมไปกันต่อเลยอาจารย์นักดนตรีจวดเลยมาเดียวจวดเลย อย่าไปสวนนะคุย ไป ไป ร้อยเมียมาเสียตัว มาเด้อคนเสียตัว เขาอย่างเงี้ยเลยแบบนี้ ขอบคุณนะครับ อย่าเสียตัวจังแต่เมียยังบอกเลย อย่าเสียตัวจังแต่เมียยังบอกเลยถ้าอายแน่เด้อเมียเบลอสีแป๊บไปถ้าอายแน่เด้อเมียเบลอสีแป๊บไปอย่าถึงอยู่นำเขาแต่คิดพอเจ้าเชื่อมา ถึงอยู่นำเขาแต่คิดพอเจ้าเชื่อมา น้องต้องทำใจในแม่เป็นผัวชาวบ้านน้องต้องทำใจในแม่เป็นผัวชาวบ้านเดินนางเชน้อยที่เขานั้นจอบลอยกัน เดินนางเชน้อยที่เขานั้นจอบลอยกันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจอยากมาทุกวันก็อยากไม่น่าจำได้ อยากมาทุกวันก็ยังไม่น่าจำได้ ว่าไอ้นอกใจลอยเมียมาเสียตัวว่าไอ้นอกใจลอยเมียมาเสียตัว อยากเมียไอ้มาตามราบี ยามลอยไปนี่กับทูลหู สิป่าเมียก็ยังรักครอบครัวสิถอนตัวจากน้องก็เสียดาย นางแอบแซ่บมันเข้าข้างบ่อย เมียก็คอยชอบมองจ้องสงสัยยังลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเฮาสองเรียกร้องมา เพราะหัวใจเฮาสองเรียกร้องมาละเมียเผลอเจอกันที่เกาะของเรานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เกาะของเรานะจ๊ะ รีสอร์ทกลางน้ำมองเขาเคยนั่งพอกัน รีสอร์ทกลางน้ำมองเขาเคยนั่งพอกันเอามือดีบ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมัน มือดีบ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจ ยังลอยบ่ได้กายก็แต่ทูลหัวเมียเผลอเมื่อไรสิเฝ้าลอยเมียมาเสียตัว โซโล่โซโล่ ขอเสียงหน้าเวทีนะจ๊ะ มาเด้อเยอะมาเด้อแม่อย่างน้อแบบนี้ วิสกี้บอกโอ้ยตกหาอุ้ยเอาเนี่ย ยามเมียไอ้มาตามราบี ยามลอยไปซี่กับทูลหัวสิป่าเมียก็ยังมาบอกหัว สิถอนตัวจากน้องก็เสียดาย นางเอฟเสียมันเขาข้างบ่อย เมียก็คอยชอบมองจ้องสงสัยยังลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเฮาสองได้ร้องมา เพราะหัวใจเฮาสองได้ร้องมาเราเมียเผลอเจอกันที่เกาะของเรานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เกาะของเรานะจ๊ะ รีสอร์ทกลางน้ำมองเขาเคยนั่งพอกัน รีสอร์ทกลางน้ำมองเขาเคยนั่งพอกันเอามือนี้บ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมัน มือนี้บ่เสียงเพราะเมียจ้องต เป็นหลักสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจ ยังลอยบ่ได้ถ้าไอ้ก็เดินทูนหัวเมียเผลอเมื่อไรสิเต้าร้อยเมียมาเสียตัว ครับ ขอบคุณครับแม่ยะไห้แม่เต้นเต้นเต้นแม่ยะไห้ ขอบพระคุณมากครับ ครับผม เอาละครับผม ขอเสียงแม่ห้างเนี่ยแม่ห้างแม่ห้างนี่บอล เออ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยนะสาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยมาลายว่าเจ้าดีป้าเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าลองไปให้เลี้ยงลูกสองคน หาเมียใหม่ให้เด้อ สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแปลให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง โยโยโย จะมาเป็นห่วงด้วยความรักดีจะเป็นสามีจะเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกจะสร้างฐานะและเพิ่มพูนพูนสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย โยกเกี่ยวเด้ออย่าตีเงี้ยเด้อ สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกไส้อายุเจ้าหลายกะบ่สำคัญสองแก้มแดงๆหน้าตาเต็งตึงตังแต่สิ่งสำคัญคือการเข้าใจกัน ตัวนี้พี่ทุกเลยนะ สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังจบยังงามทำใจดีๆให้คนสุดท้ายมาเป็นคู่ชีวิตด้วยชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห้างแก่ ลูกสาวกับแม่มาเพื่อนแท้ มาหน้าตาเพื่อนแท้ คนยังไม่เมาอยู่ไหน ไม่มีที่เมาหมดแล้ว สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยมาลายว่าเจ้าหนีป้าเขาไม่มีเมียใหม่ที่พาเราไปเลี้ยงลูกสอง สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแปรให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง อย่าให้อีแม่อย่าให้ จะมาเป็นห่วงด้วยความรักดีจะเป็นสามีอย่างเลี้ยงเมียเลี้ยง จะสถานก็เพิ่มพูนทูนสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย จังสีได้ไหมยกมือแกแดงยกมือแกแดง สาวแม่นางแก่อยากเสืออยากสายอายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงแดงหน้าตาเต็งตึงตังแต่สิ่งสำคัญคือการ หัวใจ สาวแม่ห่างแก่แม่ห่างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดีให้คนสุดท้ายไม้เป็นคู่ชีวิตแต่ชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห่างแก่ ถึงจะแก่ยังไงก็สวยเพราะเรารวยมาก ผู้สาวเสือขาวผู้สาวเสือขาวยกให้ อีแม่ยกไปเนี่ยยกเดี่ยวไปเนี่ย มามามา ว้าย ตัวแค่นี้อย่างนี้เดี๋ยวนี้ ปีนี้คนบ่ดีนากะแลงนากะแลงละแห้งแหงกันเทนอคักเทนอคักเทนอให้สวยงอ อาน้องจะผ่านมาก็ต้องผ่านมา ถอยไป สิให้อายเฮ็ดจังได้ หรืออาจต้องไปอย่าปล่อยน้ำเสนาน้อง สิเอาน้ำเขาไล่สักดา ก็มาไปไปทำรองจังไหน ไปปล่อยใส่หน้าห้องน้ำ หน้าต้องเป็นพอสิที่น้ำสิลูกตาดำทำท่าตามฤดู ก็ไปอยู่ก็ไปอยู่
คนน้อยจะขาดคนดู
คนคอยเห็นแค่ ไว้น้ำใส่แพ้ไว้น้ำใส่หน้าน้องเ
มีปะเนี่ย
เอื้อยเอื้อยเจ้าป้า น้องคือไงทำแค่
คนน้อยจะขาดคนดู
คนคอยเห็นแค่ ไว้น้ำใส่แพ้ไว้น้ำใส่หน้าน้อง
โอ้ยสุดเลยตำรวจจับข้อสุดเด้อ
โอ้ย เขาจะสู้กันได้ก่อนเนี่ย
ไหนไหนไหนยกแก้วเร็วมาเร็ว เอากินอีกกินอีกกินอีกเร็ว มาความชูชี ไป
เออ
น้อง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 ชาบ้ากันเทนะมันเป็นตะยานคันเท
คน
คอยทีแค่ ไปน้ำใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำแน่
จะบ้ากันแท้หน้าน้องคือไงกันแท้ คนคอยเห็นแท้ ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องเน่ ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องเน่
หนีหนีหนีสู้หนี สู้น้องโมอยู่กับปีกว่าเอาเอา
อย่ามาเล่นกับพญามาเด้อ
สู้บ้านเดียวเนี่ยสู้ต้องต่อยกันตัว มวยคู่นี้ต่อยต่อยหนึ่งผลงานเพลง
เอา มา
เตรียมตัวเลยวันสิวันเดียว
อายมันหมุนวน สิพาหง ไว้สิว่า สู่เต้นนาแต่ให้คบไว้ เสือดำมี เตียงบ่นุ่มจังเฮานอนเสือเก่าๆยังยาวบ่ดี ลูกเจ้าได้ดีให้ข้างซื้อพี่เด้อก่อน
เจียไม่จ้าเจียนี่จะไม่ขาด
สัว
เอาดีแล้วเอาดีแล้ว
ต้องจาเป็นระยะในบ่
ครับพี่ครับพี่
พอสีออกไว้ไกล ดูลายที่น้องพยานตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่มาดี สิชาติที่ตามคำพอรู้ตัวอยู่พอที่แต่งงาน และนี่สิจัดเสื้อพี่ยังเขาขึ้นขี่ให้พี่ไว้ใจ
โอ้ยโอ้ย เอา
โอ้ย
โอ้ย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 อ๋อ
พี่ไม่เอา
โอ้ย เขาสิคนได้บ่คน
ให้กูชนะจ้า
ว่าขี่มาเลยเสีย
ไม่ใช่อะไรหรอกของพี่มันนะมันจะเอาจริง
เสียวไหมเอาเสียวนะ
อ๋อ ใครชนะคะใครชนะ ผู้ใดชนะ
จักเดียวมันบ่ได้ถอดบ่เบิดเนาะ เดี๋ยวสิได้มีดนตรีรับเสียงน้ำยาวโย
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยขันเวลาเพลงสาบไปสักวัน
ครับผม
นะครับผมบอกได้ว่าเอาใจแม่แม่สายเก้าศูนย์เรื่อยๆสายเก้าศูนย์นั่
ค่ะ
ใกล้ตาบอลครับพี่น้องเมืองเอลมหกรรมเอลจากค่ายโตเกียวมิวสิคไปแบบล่ำซิงล่ำยาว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  ขอเสียงคนอีสานหน่อยเร็ว อย่าเฝ้าหมุนอย่าเฝ้าหมุน ว่าสิหมุน ให้ไปเบิ่งที่ลาพญาเสือก่อน พญาเสือเตรียมตัวเด้อ
เฮ้ย
มีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วนะ
โซ่ซิกแพคโซ่ซิกแพค คือว่าอ่านแต่ว่าวันนี้ซิกแพคกับโซ่เนี่ย
เตรียมตัว
เนี่ย
เอามาดิ เย็น
ที่ส่งไว้
ส่งไว้เนาะ เอาไปที่ไหน
ส่งตัวใส่แล้วเป็นสาวจากค่ายเรายั่วค่ายโตเกียว